สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้อุดหนุนแกงขี้เหล็กยายแตงโมนะทุกคน ใส่บาตร อ่ะ อธิษฐานให้ตายายกินหน่อย
ตายายชื่ออะไร
นี่นะ พลอยยังไม่รู้ว่าตายายชื่ออะไร
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน ตาอุมมากับยายลำแก้ว
แล้ว พลอยลืม คิดว่าตาทวดไว้นู่นเลย
เออ พลอยยังไม่เกิด ตายายน่ะ ตายายเสีย พลอยยังไม่เกิดอยู่ ยายเสียน่ะ แม่ยังไม่ท้องเลย
พลอยยังไม่ได้
แม่ยังไม่ท้องพลอยเลย ยายเสียน่ะ แต่ทีนี้พอยายเสียแล้วแม่ก็ไม่กินยาคุม ก็เลยอยู่พลอยนี่แหละ <laughs> อ่ะ ยายสมควรก็มาใส่บาตรแล้วเนอะ นี่นะคะ ก็ใส่บาตรเช้าๆ ที่สี่กอนะ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ครึ้มแต่เย็นนะคะทุกคน โอ้ย เดือน 4 แล้วนะ วันนี้เดือน 4 ใช่ไหม เดือน 4 แล้วยังหนาวอยู่เลยทุกคนเอ้ย ฝนคือสิไปตกง่าย
เมื่อวันที่ 6 วัน 27 เดือน 2
4 แล้ว เดือนลาว เดือนไทยน่ะเป็นเดือน 2
อ้าว
เดือน ใครบอก เดือนไทยก็เป็นเดือน 3 แล้ว มันจะมีนาแล้วนะ
ก็ใช่ ก็มันยัง วันนี้วัน
ไปแล้ว พระมาแล้ว
วันนี้วันที่ 27
เออ ก็หมด 28
ไม่ใช่
ใส่บาตรทำบุญกับหมูอ้วนกันจ้า เชฟเราคั้นส้ม อันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ ใช้มือนะ เพราะว่าเราทำกินเองกัน <laughs> เราไม่ได้ทำขาย นี่นะคะ ก็จะนวดหน่อย นวดให้ อันนี้คือสูตรของพ่อแถนนะคะ อาจหลายๆสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะ สูตรพ่อแถนเนี่ยจะไม่เหมือนใคร เขาจะเอาไปผึ่งใส่แดดนิดนึงเนาะ ให้มันยุบนั่นเองนะ ให้ผักนะคะ มันยุบตัวเนาะ แล้วพ่อแถนก็จะมาคั้นนะคะ ใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะ นี่ค่ะ ก็จะนวดให้มันนิ่มให้มันอ่อนนะคะ แต่สูตรของทางบ้านของลุงพันธุ์เนาะ ที่แม่พีเคยไปตอนนั้น ถามสูตรเพิ่น เพิ่นน่ะ คั้นวันนี้กินพรุ่งนี้เลยนะ เพิ่นบอกว่าแช่น้ำเกลือ เพิ่นบอกนี่พ่อเอ้ย เพิ่นน่ะจะแช่น้ำเกลือแล้วก็มาล้างออก ล้างออกแล้วก็มาปรุงรสอีกทีนะ ล้างออก เพิ่นบอกนี้แล้วก็ โอ้ สามารถทานได้เลย ตื่นมาทานได้เลยนะ เดี๋ยวอันนี้สูตรของพ่อแถนนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะ หรือว่ามีคนที่เหมือนไหม <laughs> แล้วก็มีใส่ข้าวเหนียวด้วยนะทุกคน <laughs> สูตรตาแถนนะ เออ นี่ โอ้ ส้มผักนะคะ เออ ส้มกะหล่ำ นี่ แล้วก็เติมน้ำนะทุกคน แต่เราก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ก็จะไม่ได้เน้นอนามัยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราคั้นเองกินเอง <laughs> โอ้ เสร็จแล้วพ่อ ซ้ำนี่นะ เอาแค่น้ำใส่แล้วก็พอบ่ อ๋อ เออ แล้วก็นวดอีก เอ้ย แซ่บเป็นแซ่บ เออ แต่มันก็ยุบตัวเนาะ ผักก็ยุบตัวอ่อนดี แต่ถ้าเราทำขายเนาะ ก็จะเน้นถูกหลักอนามัยกว่านี้นิดนึง เสร็จแล้ว เมนูส้มผักของพญาแถน <laughs> พอดีแล้วบ่ เป๊ะนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม พ่อบอกว่า เสร็จแล้วส้มผักพญาแถนนะคะ นี่ ได้แล้วกับข้าวมื้อหนึ่งของเรา มา วันนี้ออเดอร์เตรียมส่งของเรานะทุกคน โอ้ ค่อยลืมเอานี่ขึ้นมาเนาะ ค่อยลืมเอาถาดมาใส่เม็ดมันเลยค่ะ ไม่เป็นไร เราจะพัก โอ้ ไม่ได้ค่ะ ถุงมือมันเยอะ ต้องเอายาง มาดึงเอายาง ยางมามัด มันติดมือ มันติดถุงเนาะ นี่ โอ้ แล้วมันจะติดกับมะขามนี่ โอ้ ไม่ต้องเอาถุงยางดีกว่า เอายางมารัดให้ค่อยหน่อย มันต้องซื้อถุงมืออีกรุ่นเนาะ อีกรุ่นที่มันไอ้นั่นน่ะ ทำให้ก็ได้นะ มัดนี่ก็ได้ มัดเอาเลย
ได้
แต่ตอนนี้นี่มัดเข้าก็มันเจ๋ง นี่ นี่ ย่านี่ นี่ นี่ ฮัด นี่ นี่ ฮัดจอกนี่นะ มัดลูกของเราเนี่ย เพราะมันมีคือถุงมือนะ อ่ะ เมื่อกี้เส้นนี้ก็ได้ โอเค เออ มันก็อยู่แน่เลย เออ เนาะ มันก็โอเคอยู่ กว่ามีเอาอันหรือมาอันนั้นแล้วมันก็เลยอยู่
เป็นเอากระตุก
เออ เราก็แกะเป็นติดคอ ก็จะแยกไว้อยู่ต่างหากเลย เดี๋ยวมันนอนไกวปี มันนอนไกวปีซะ เอฟซีอยู่เลย <laughs> โอ้ แบบสบายใจเฉิบนะทุกคน เวียกเพิ่นเสร็จแล้ว นอนไกวเปดูเมียแกะมะขาม อันนี้คือที่เราจะแกะทำเป็นมะขามสามรสนะทุกคน อย่าลืมนะคะ ออเดอร์นะคะ ยังรับต่อนะ ยังรับอยู่นะคะ ออเดอร์มะขามเปรี้ยว มะขามสามรส นี่ทุกคน เนี่ย ก็จะมาแบบนี้ เป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็นี่นะคะ ของเรา วันนี้ก็มีอยู่ เดี๋ยวจะทำเสริมอีกอยู่ มีอยู่สองออเดอร์นะคะ ที่สั่งมะขามสามรสเราเพิ่มเนาะ ก็อย่าลืมสั่งกันมาได้ นะคะ มะขามหวาน มะขามสามรส แล้วก็ มะขามเปรี้ยวนะคะ สามารถสั่งได้ เราก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะทุกคน ก็หารายได้เสริมช่วงนี้ก็ไม่ได้ขุดมันกันแล้ว มันก็ราคาเท่าไหร่นะ เห็นพ่อโดมวันนั้นเลยพ่อ ลงราคาบาท 5 ตังค์ได้ ยังดีเนาะ พ่อเปายังทันนะเนาะ พ่อเปายังทันบาท 95 เมื่อวานนี้ ถ้ารอขนไปอีกวันนี้ไม่ทันแน่นอนเลย พ่อโดมบอกนะ ก็ลงไวแท้ เราบอก เมื่อวานนี้ยังบาท 95 ว่ะ วันนี้ลงบาท 5 ตังค์ โอ้โห แบบเหนื่อยใจเลยนะ ชาวสวนมันเหนื่อยใจเลย ยางเป็นราคาแต่มันไม่เป็นราคานะปีนี้ โอเค ไง โอ้โห ว้าว อ่ะ เขาตกเขาเลย อุยเม็ดนั่นบ่ะ